วันๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ทานอาหาร เรียกได้ว่าขนมหวานของขบเคี้ยวเลย แต่น้ำหนักตัวทำไมถึงไม่ลดเลย แถมยังอ้วนขึ้นด้วยซ้ำนะคะ พี่รุ้งกำลังจะบอกว่าการที่คุณอดอาหารไม่ทานอะไรเลยนั้น คุณกำลังทำร้ายร่างกายทางตรงค่ะ ส่วนทางอ้อมนั้นคุณจะได้ของแถมที่ชื่อว่าโรคสารพัดนึกนะคะ ในระยะเวลาที่ผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าแต่ละคนจะเป็นโรคอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ดังนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าเอาโจทย์ง่ายๆนะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่กินสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับเซลล์แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยคำถามร่างกายเราจะเอาสารอาหารที่ไหนมาสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ เราอยากมีซิกแพค เราอยากมีลายกล้ามเนื้อที่หัวไหล่ที่แขนหรือหลังนะคะ ที่สวยงามเนี่ยเราจะเอาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั้นจากที่ไหน ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจโภชนาการจริงๆนะคะคำถามที่2ค่ะ ทุกวันนี้เรากินดี หรือเรากินแพงนะคะคำว่ากินแพงหลายคนที่พี่รุ้งรู้จักนะโอ้เดี๋ยววันนี้ตั้งใจจะลดหุ่นละ คุยกับคุณลุงทีไรเนี่ยมีกำลังใจทุกครั้งเลย เดี๋ยวจะไปสั่งอาหารคลีน คำถามคือการที่เราจะมีสุขภาพดีแล้วยั่งยืนนั้นควรจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวในจังหวะของชีวิตในแต่ละวัน ถ้าบ้านเราใกล้ตลาดสดนะ เราสามารถใช้ชีวิตแบบคนที่มีสุขภาพดีปั้นซิกแพคได้ ใกล้ตลาดสดนั่นแหละค่ะ ถ้าบ้านเราใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตติดแอร์นะคะ เราก็สามารถมีสุขภาพดีแล้วมีซิกแพคได้นะคะ บ้านเราใกล้กับร้านอาหารตามสั่งเช่นกันค่ะ ขอให้เราเลือกเท่านั้นเองว่าสิ่งที่เราจะกินลงไปในแต่ละมื้อแต่ละจานนะคะ เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการหรือเปล่านะคะ อันนั้นคือเรียกว่ามีวินัยในการกินเนาะ แต่ถามว่าเกเรมีบ้างนะคะ ตามใจบ้าง ถัดมาวินัยในการออกกำลังกายนะคะ อย่าลืมว่าข้อที่2เนี่ยเป็นหัวใจเลย ก็คือจะมีเวลามากหรือน้อย ขอให้แบ่งเวลาใส่ใจในสุขภาพ หลายคนตอนนี้นะคะ ปั้นหุ่นอยากมีก้นเด้งนะคะ แล้วไปใช้บาร์เบล back squat ไปใช้น้ำหนัก 80 กิโล 100 กิโลนะคะ คุณลืมนึกไปนะคะ วันหนึ่งหัวเข่าของเรามีการเสื่อมได้ หลังส่วนล่างนะคะ ผู้หญิงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าคุณควรกังวล 2 จุดนี้คือหัวเข่ากับหลังส่วนล่าง คุณผู้ชายเช่นกันละค่ะ แต่ว่าผู้หญิงเราเนาะก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะเราคลอดลูกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหัวเข่ากับหลังส่วนล่างเราต้องถนอมให้สุดชีวิตเลยนะคะ มีวินัยในการออกกำลังกายนะคะ แบ่งเวลาจะมากจะน้อย แล้วเลือกท่าในการออกกำลังกายด้วยนะคะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ 2 หัวข้อนี้มีวินัยในการออกกำลังกาย มีวินัยในการกิน